นะครับสาร A สิบแปด กรัม เผาไหม้ในบรรยากาศที่มีออกซิเจนมากเกินพอ พบว่าได้แก๊ส X และแก๊ส Y โดยที่แก๊ส X จะเกิดปฏิกิริยากับสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ได้ตะกอนหนัก แปดสิบ กรัม ในขณะที่แก๊ส Y ถูกดูดซับด้วยซิลิก้าเจล และพบว่ามวลก่อนซิลิก้าเจลก่อนและหลังดูดซับเป็น ห้าสิบ กรัม และ หกสิบแปด กรัมตามลำดับ สาร A คือข้อใด ข้อที่หนึ่ง ซี สอง เอช ห้า โอ สอง ข้อที่สอง ซี สี่ เอช สิบ โอ สอง ข้อที่สาม ซี หก เอช สิบห้า โอ สี่ ข้อที่สี่ ซี แปด เอช ยี่สิบ โอ สอง ก็คืออันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอ่าปริมาณสารสัมพันธ์แน่ๆเลยถูกปะให้หาสูตรของสูตรของสารเนี่ยเออทีนี้เราต้องมารู้ก่อนว่ามาเขียนก่อนว่า A สาร A เนี่ยเอาไปทำอะไรไม่รู้เอาไปเผาไหม้ เพราะว่าได้แก๊ส X กับแก๊ส Y ทำปฏิกิริยาแก๊ส X ที่ทำปฏิกิริยากับ แคลเซียมไฮดรอกไซด์และได้ตะกอนเกิดขึ้นเนี่ยจำได้ไหมตอนม.ต้นเรารู้ว่า สารที่จะทดสอบด้วยแคลเซียมไฮดรอกไซด์คือน้ำปูนใส อันนี้คือน้ำปูนใส คืออะไรที่เราท่องมาว่ามีแก๊สอะไรไม่รู้บวกน้ำปูนใสแล้วได้ตะกอนขาวขุ่นแก๊สนั้นคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง เห็นไหมบวกกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์ปุ๊บแล้วได้เป็นอะไรได้เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตถูกไหมอ่าได้เป็น แคลเซียมคาร์บอเนตบวกกับน้ำถูกปะ แล้วก็โอเค ดุลสมการไหม ครบไหมอ่ามีไฮโดรเจนสองถูกปะก็ รู้สึกว่าจะครบแล้วแคลเซียมหนึ่งออกซิเจนสี่ครบแล้วเพราะนั้นเนี่ยแหละตะกอนที่เกิดขึ้นคือแคลเซียมคาร์บอเนตทีนี้ Y ที่ถูกดูดซับด้วยซิลิก้าเจล ดูดซับด้วยซิลิก้าเจลคืออะไร ซิลิก้าเจลมีหน้าที่ไว้ดูดซับน้ำเพราะฉะนั้น Y เนี่ยแก๊ส Y คือน้ำนั่นเองอ้าวน้ำเป็นของเหลวไม่ใช่เหรอก็เผาไหม้เนี่ยอุณหภูมิมันสูงมากเลยมันก็เลยน้ำเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นไอนั่นเองถูกปะเพราะนั้น เราก็มาดูอ๋อรู้แล้วว่า X เนี่ยคือคาร์บอนไดออกไซด์ Y คือน้ำอ่าทีนี้ เราต้องมารู้ก่อนว่าเขียนอ่าเขียนสมการก่อนนะ เอ่อคาร์แสดงว่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นกับน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าต้องมาจากสาร A ถูกไหมแต่ทีนี้ จะเห็นได้ว่า คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เป็นคาร์บอเนตไอออนแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย แสดงว่า C ในคาร์บอเนตเนี่ยมาจากแคลมาจากคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย C ในคาร์บอนไดออกไซด์ต้องมาจาก ในสารในสาร A เพราะสาร A เนี่ยเผาไหม้แสดงว่า C ที่อยู่ในอ่า C ที่อยู่ใน แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย C ในนี้ก็ต้องมาจาก C คาร์บอนไดออกไซด์และ C ในคาร์บอนไดออกไซด์ก็ต้องมาจาก C ในสาร A เป็นต้นในสาร A เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าคาร์บอน ในแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยหนักเท่าไหร่เราก็จะรู้ว่ามีแคลเซียมในสาร A มีคาร์บอนเนี่ยอยู่ในสาร A เนี่ยเท่าไหร่ถูกไหมในขณะที่น้ำเหมือนกัน น้ำเนี่ยไฮโดรเจนเนี่ย ก็มาจากสาร A เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าในน้ำเนี่ยมีไฮโดรเจนหนักกี่กรัมก็แสดงว่าในในสาร A เนี่ยมีไฮโดรเจนอยู่เท่านี้กรัมและออกซิเจนล่ะพี่ออกซิเจนเนี่ยจะจะบอกว่ามีถ้าเรารู้ออกซิเจนเนี่ย รู้กี่กรัมจะบอกว่ามีออกซิเจนในสาร A กี่กรัมได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะว่าอะไรเวลาเรา A มาเผาไหม้เนี่ย แสดงว่า A น่าจะเป็นสารอินทรีย์ถูกไหมมีทั้ง C ทั้ง H เวลามาเผาไหม้เนี่ยมันจะบวกออกซิเจนเสมอเพราะฉะนั้น ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ย O เนี่ยมันจะมาจากออกซิเจนที่เผาไหม้ด้วยมันไม่ได้มาจากสาร A อย่างเดียวมาจาก O ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะคิด O เนี่ย จากสารที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เราคิดได้แค่ C กับ H เท่านั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีการบวกเพิ่มมาจากไหนเลยนะคาร์บอนที่อยู่ในแคลเซียมคาร์บอเนตก็มาจากคาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์ก็มาจากสาร A เท่านั้น อ่าทีนี้เราก็จะต้องมาดูก่อนว่าอ่าฉะนั้นเรารู้ว่าเราต้องรู้ก่อนว่า ในและเนี่ยมีคาร์บอนอยู่กี่กรัมล่ะเขาบอกว่ามีอยู่มีแก๊สแก๊ส X เนี่ยเกิดตะกอนได้หนักแปดสิบกรัมแสดงว่าอะไร แสดงว่า ในเนี้ยแปดสิบกรัมเนี่ย มีอยากรู้ว่ามีคาร์บอนมีคาร์บอนอยู่เท่าไหร่เราต้องหาโมลก่อนถูกไหมว่าโมลของสารเนี้ยมีเท่าไหร่เพราะเรารู้ว่าหนึ่งโมลของแคลเซียมคาร์บอเนตมีแคมีคาร์บอนเนี่ยอยู่หนึ่งโมลอะตอม ถ้าเรารู้ว่าสารนี้มีกี่โมลเราก็จะรู้ว่ามีมีคาร์บอนเนี่ยอยู่กี่โมลอะตอม นะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนหน่วยจากโมลจากน้ำหนักเป็นโมลถูกไหมต้องใช้เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์อีกแล้วอ่าการแปลงหน่วยจากน้ำหนักเป็นโมลแปลงจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ต้องเอาน้ำหนักจริงหารด้วยมวลโมเลกุล เพราะฉะนั้นเราต้องไปหามวลโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตออกมาแคลเซียมหนึ่งตัวหนักสี่สิบ คาร์บอนหนึ่งตัวหนักสิบสองออกซิเจนหนึ่งตัวหนัก สิบหก สิบหกคูณสามเพราะฉะนั้นสิบหก สามได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสิบสองได้หกสิบ หกสิบบวกสี่สิบได้หนึ่งร้อยแสดงว่าหนึ่งโมลเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมก็เอาไปหารถูกปะได้เป็น ศูนย์จุดแปด แสดงว่าแปดสิบกรัมเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดแปด โมล แต่เราบอกแล้วว่าแคลเซียมคาร์บอเนต ศูนย์จุดแปด โมลมีคาร์บอนอยู่ แคลเซียมคาร์บอเนตหนึ่งโมลหนึ่งโมลโมเลกุลมีคาร์บอนอยู่หนึ่งโมลอะตอมเช่นเดียวกันเพราะนั้นสาร สารนี้ ศูนย์จุดแปด โมลโมเลกุล ก็ต้องมีคาร์บอนอยู่ ศูนย์จุดแปด โมลอะตอมคาร์บอนเช่นเดียวกัน ซึ่ง ซึ่ง ศูนย์จุดแปด โมลเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นกรัมของคาร์บอนเท่านั้นเนี่ยเราจะต้องแปลงจากหน่วยย่อหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยก็ต้องคูณด้วยมวลโมเลกุลหรือมวลอะตอม แต่นี้ เป็นมวลอะตอมคาร์บอนคาร์บอนหนึ่งตัวหนักสิบสองเพราะนั้นคูณสิบสองเข้าไปปุ๊บได้เป็น เก้าจุดหก กรัม เพราะนั้นเรารู้แล้วในสารละลายแปดแคลเซียมคาร์บอเนตแปดสิบ กรัมมีคาร์บอนจริงๆ เก้าจุดหก กรัม ซึ่งคาร์บอน เก้าจุดหก กรัมเนี่ยก็เป็นคาร์บอนที่มาจากคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนในคาร์บอนไดออกไซด์ก็มาจากสาร A นั่นเองอ่านี่เราได้คาร์บอนในสาร A และมาหารไฮโดรเจนในสาร A บ้าง ไฮโดรเจนในสาร A ที่อยู่ในน้ำ น้ำเขาบอกว่ามวลของซิลิก้าเจลก่อนดูดซับเป็น ห้าสิบ หลังดูดซับเป็น หกสิบแปด เพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่า อ๋อเป็นโมเลกุลของน้ำที่ถูกดูดซับอยู่เนี่ย สิบแปด ถูกปะหกสิบแปดลบห้าสิบ เท่ากับ สิบแปด เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่า คือเรารู้ว่า หนึ่ง โมลของน้ำมีอยู่ สอง โมลอะตอมของไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อนว่าไอ้สิบแปด กรัมน้ำเนี่ยเป็นกี่กี่โมลถูกไหมเป็นกี่โมลโมเลกุล แปลงจากหน่วยใหญ่หน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ จากน้ำหนักเป็นโมล ต้องเอา น้ำหนักหารด้วยมวลโมเลกุลนั่นเอง ซึ่งเราคิดมวลโมเลกุลของน้ำได้เท่าไหร่ล่ะ ก็คือ <coughs> น้ำนะ น้ำเนี่ยมีไฮโดรเจน อ่าสองอะตอม O หนึ่งอะตอม เพราะนั้น O หนึ่งตัวหนักสิบหก ไฮโดรเจนหนึ่งตัวหนักหนึ่งมีสองตัวหนักสองรวมกันเป็นสิบแปด เพราะนั้นมวลโมเลกุลสิบแปดแปลงจากน้ำหนักเป็นโมล ก็ต้องเอามวลโมเลกุลไปหาร เอาสิบแปดไปหาร ได้เท่ากับหนึ่งโมลของน้ำ แต่เรารู้ว่าหนึ่งโมลของน้ำเนี่ยมีสองโมลอะตอมของไฮโดรเจน เพราะนั้นแสดงว่าหนึ่งโมลของน้ำมีสองโมลไฮโดรเจนสองโมลไฮโดรเจนแปลงเป็นกรัมของไฮโดรเจนก็ง่าย เพราะว่าไฮโดรเจนหนึ่งแปลงจากโมลเป็นน้ำหนักต้องคูณด้วยมวลอะตอมของไฮโดรเจนถูกปะก็คือคูณด้วยหนึ่งเพราะไฮโดรเจนหนึ่งตัวหนักหนึ่งคูณหนึ่งได้เท่ากับสองกรัม แสดงว่าเรารู้แล้ว ว่าสาร A เนี่ยประกอบด้วยคาร์บอน เก้าจุดหก กรัม และประกอบด้วยไฮโดรเจน สอง กรัม และทีนี้ และสารที่เหลือคืออะไร เพราะว่าเขาบอกว่ามีสาร A ถึง สิบแปด กรัม เนี่ย choice เราก็บอกแล้วว่ามีเฉพาะ C H O เพราะฉะนั้นแสดงว่า O เนี่ย แล้ว O หาไงล่ะ ก็ง่าย เรารู้ว่ามี C เก้าจุดหก มี H สอง เราจะไม่รู้ O เลยเหรอ เพราะนั้น A สิบแปด กรัม มีไปแล้ว เก้าจุดหก มี H ไปแล้ว สอง ก็มีไปแล้ว สิบเอ็ดจุดหก บวกกันถูกไหม เพราะนั้นสาร A เนี่ยเหลือออกซิเจนอยู่จริงคือลบกันได้ หกจุดสี่ อันนี้คือออกซิเจน น้ำหนักของออกซิเจนเป็นกรัม อ่า เนี่ยแหละก็คือเรารู้แล้วสารนี้ สิบแปด กรัม มีคาร์บอน เก้าจุดหก กรัม มีไฮโดรเจน สอง กรัม แล้วก็มีออกซิเจนเนี่ย หกจุดสี่ กรัม นั่นเอง ทีนี้เราอยากหาสูตร ถูกว่าสูตรของสาร ก็คือเราต้องรู้ว่าการหาสูตรอ่าของสารเนี่ยหาได้ยังไง งั้นเราต้องมารู้ว่าการหาสูตรของสารอย่างง่าย เราจะเรียกว่าสูตร empirical หรือสูตรอย่างง่าย เราเรียกว่า empirical อ่า การหาสูตรอย่างง่ายหาได้ไง การหาสูตรอย่างง่ายก็คือเท่ากับเอาปริมาณสาร น้ำหนักของสารหารด้วยมวลอะตอม เพื่อทำเป็นโมลนั่นเอง ต่อปริมาณสาร หารด้วยมวลอะตอม โดยหลักก็คือว่าตัวเลขที่เอามาทำเป็นอัตราส่วนเนี่ยหนึ่งตัวเลขควรมีจุดทศนิยม ควรมีจุดทศนิยม มาก ประมาณมากกว่าสองตำแหน่งขึ้นไป อ่า อันที่สองก็คือว่าเลข ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด เนี่ยห้ามปัด ศูนย์จุดหนึ่ง ปัดลงได้ ศูนย์จุดเก้า ปัดขึ้นได้ แต่ ศูนย์จุดสอง กับ ศูนย์จุดแปด เนี่ยห้ามปัด ข้อที่สามคือเวลาทำอัตราส่วนให้เอาตัวเลขน้อยสุดหารตลอด ตัวเลขน้อยสุดหารตลอด ข้อที่สามก็ข้อที่สี่คือว่าให้เอาเลข ให้เอาเลขเนี่ยจำนวนเต็มคูณจนปัดได้ ถ้าสมมติมันปัดไม่ได้ ให้เอาเลข จำนวนเต็ม คูณจนปัดได้ มีแค่นี้เอง ก็คือข้อหนึ่งตัวเลขควรมีจุดทศนิยมมากกว่าสองตำแหน่ง ข้อที่สอง จุดทศนิยม ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด ห้ามปัด ข้อที่สามเอาตัวเลขน้อยสุดหารตลอดเวลาทำอัตราส่วน ข้อที่สี่ให้เอาให้เอาเลขจำนวนเต็มคูณจนปัดได้ จริงๆมันก็ไม่ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อย่างพี่ยกตัวอย่างให้แล้วกันนะ ว่าการหาสารประกอบสูตร empirical หายังไง อย่างเช่น เขาบอกว่ามีสารตัวอย่าง มีสารหนึ่งสาร X เนี่ยประกอบด้วยคาร์บอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยไฮโดรเจนเนี่ย หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยมวล และออกซิเจน อ่า มีสูตร empirical เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่า อ๋อ มี C ร้อยละสี่สิบ ก็เหมือนมี C เท่ากับ สี่สิบ มีไฮโดรเจนเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด และมีออกซิเจน แต่เขาไม่บอกมา ก็อันนี้มันเปอร์เซ็นต์ถูกไหม เราก็เอามาร้อยมาลบ หนึ่งร้อยลบ สี่สิบ บวกกับ หกจุดหกเจ็ด นั่นเอง ซึ่งได้เท่ากับ ห้าสิบสามจุดสามสาม เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้ง เราก็ อ๋อ C ต่อ H ต่อ O เราอยากรู้ว่ามีสูตรเป็นยังไง อะตอมของ C ต่อ H O เนี่ยมีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาปริมาณสารเนี่ย ก็คิดว่าร้อยละเนี่ยเหมือนเป็นน้ำหนักถูกไหม เป็นน้ำหนักที่เกิดขึ้น ก็ เอา C ก็คือ สี่สิบ กรัม เหมือน เหมือนร้อยละสี่สิบ ก็ สี่สิบ เนี่ย ไฮโดรเจน หกจุดหกเจ็ด ออกซิเจน ห้าสิบสามจุดสามสาม หารด้วยอะไร หารด้วยมวลอะตอมของ ของมวลอะตอมของสารนั้น อ่า เพื่อทำเป็นโมลนั่นเอง เพราะทำเป็นโมลถูกว่าเราจะได้รู้ว่าอัตราส่วนโมลเนี้ยเป็นเท่าไหร่ โมลอะตอมเนี่ย เพราะนั้นต้องหารด้วยมวลโมเลกุล มวลอะตอม คาร์บอนหนึ่งตัวหนักสิบสอง ไฮโดรเจนหนึ่งตัวหนักหนึ่ง ออกซิเจนหนึ่งตัวหนักสิบหก ต้องเอามวลอะตอมหารตลอดนะ ได้เป็น คาร์บอนได้เป็น สามจุดสามสาม ไฮโดรเจนได้เป็น หกจุดหกเจ็ด และออกซิเจนได้เป็น สามจุดสามสาม เพราะนั้นเราเอา สามจุดสามสาม หารตลอดปุ๊บก็จะได้เป็น หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง เพราะนั้นสูตรอย่างง่ายของของของสารนี้ก็เป็น ซี เอช สอง โอ เห็นไหม อันนี้คือสูตรอย่างง่าย แต่ถ้าเขาหาสูตรโมเลหามวลหาสูตรโมเลกุลทำไงเขาต้องให้มวลโมเลกุลมา สมมติว่าเรารู้ว่าสูตรอย่างง่ายคือ ซี เอช สอง โอ สมมติว่าเขาบอกว่า มวลโมเลกุลเป็นเท่าไหร่ มวลโมเลกุลเป็น อ่าอันนี้มวลโมเลกุลได้ปุ๊บ C หนึ่งตัวหนักสิบสอง H หนึ่งตัวหนักหนึ่งรวมกันเป็นสอง สองคูณสิบสอง สองบวกสิบสองได้สิบสี่ สิบสี่บวกสิบหกได้สามสิบ เพราะ O เนี่ยหนึ่งตัวหนักสิบหกนะอ่ะสิบสองบวกสองบวกสิบหก ซี เอช สอง โอ เนี่ยมีโมเลกุลสามสิบ แต่ถ้าเขาบอกว่ามวลโมเลกุลของสารเนี่ยจริงๆแล้ว อ่าหกสิบนะ แต่อันนี้มันสามสิบแสดงว่าสูตรที่แท้จริงมันจะต้องเป็น ซี เอช สอง โอ แล้วก็ N ถูกปะเท่ากับหกสิบแต่ในนี้เรารู้ว่า เนี่ยสูตรอย่างง่ายเนี่ยมีโมเลกุลสามสิบเพราะนั้น N เนี่ยก็คือกี่เท่าก็คือสองเท่าเพราะนั้นสูตรมวลโมเลกุลสูตรโมเลกุลที่แท้จริงต้องเป็น ซี สอง เอช สี่ โอ สอง อะไรประมาณนี้อ่ะฮะนี่คือการหามวลเราต้องหาสูตรอย่างง่ายและถ้าอยากรู้สูตรโมเลกุลก็คือต้องเอาอ่าต้องรู้ว่ามีมวลโมเลกุลของสารนั้นเนี่ยเท่าไหร่ถูกไหม อ่ะทีนี้แต่ว่าอะไรแต่ว่าจากโจทย์ของเราอ่ะเราก็ทีนี้เราพอจะทำโจทย์ของเราได้แล้วนะเรารู้ว่าอ๋อสาร A ของเราเนี่ยประกอบด้วย ซี เอช โอ ซึ่งมี C ทั้งหมด เก้าจุดหก กรัมเราก็ตั้งเลยอ๋อสาร A เนี่ยประกอบด้วย C ต่อ H ต่อ O สาร C มี เก้าจุดหก กรัม สาร H มี ไฮโดรเจนเนี่ยมีอยู่สองกรัมในขณะที่ O มีอยู่ หกจุดสี่ กรัม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกรัมเราต้องทำเป็นโมลก่อนถูกไหมโดยเอามวลอะตอมมาหารมวลอะตอมก็คืออ่ารู้ไหมรู้ไหมมวลอะตอมของคาร์บอนหนึ่งอะตอมหนักสิบสองเอาสิบสองมาหาร ไฮโดรเจนหนักหนึ่งเอาหนึ่งหารออกซิเจนหนักสิบหก หุยเลขมันจะลงตัวมากเลยได้เป็น ศูนย์จุดแปด สอง แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ เราทำยังไงต่อเราก็ อัตราส่วนอย่างต่ำเอาทำเป็น เอาอะไรหารดีอะเอา ศูนย์จุดสี่ หารตลอดแล้วกัน ดีไหมเอา ศูนย์จุดสี่ หารตลอดปุ๊บ อ่าเอาตัวน้อยสุดหารตลอด ศูนย์จุดสี่ หาร ศูนย์จุดสี่ ได้หนึ่ง ศูนย์จุดสี่ หาร ศูนย์จุดแปด ได้สอง ศูนย์จุดสี่ หารสอง ก็คือเหมือน ยี่สิบ หารสี่ ได้ห้า เพราะนั้นอัตราส่วนจะเป็น ซี สอง เอช ห้า โอ ถูกปะอันนี้คือสูตรอย่างง่ายของสารนี้ แล้วเขาบอกอยากรู้หาสาร A คือข้อใดคือหามวลโมเลกุล หาสารนั้นหาสูตรโมเลกุลของสารนั้น แต่เขาไม่บอกมวลโมเลกุลมาทำไงอ่ะ เขาไม่บอกมาก็ทำได้เพราะเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่เนี่ย O เป็นเท่าไหร่ O เป็นสองหมดเลย เพราะนั้นตอนนี้สูตรอย่างง่ายของเรา C สอง เอช ห้า โอ เพราะนั้น ทำ O ให้เป็นสองก็ต้อง N เนี่ยตัวนี้ต้องเป็นสองเท่า เพราะฉะนั้นสารของเราต้องเป็น ซี สี่ เอช สิบ โอ สอง ถ้าถ้าสมมติ O เป็นสามก็ต้องเป็น ซี หก เอช สิบห้า โอ สาม แต่บังเอิญว่าสารเนี้ยทุก choice O เป็นสองหมดเพราะฉะนั้นต้อง เราต้องคูณสองเท่าของสูตรอย่างง่ายเข้าไปถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบคือ ซี สี่ เอช สิบ โอ สอง ตอบข้อที่สองนั่นเองเห็นไหมไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นมาดูข้อนี้อีกทีนะสรุปว่าข้อนี้เป็นเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ที่พี่ว่าคิดว่าค่อนข้างดีเลยเขาบอกว่าสาร A เนี่ยสิบแปดกรัมมาเผาไหม้ปุ๊บเกินพอแล้วได้แก๊ส X กับแก๊ส Y แต่ไม่บอกว่าแก๊ส X แก๊ส Y เนี่ยคืออะไรแต่บอกอ้อมๆว่าแก๊ส X เนี่ยเกิดปฏิกิริยากับสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ได้ตะกอนแปดสิบกรัมแต่ในขณะที่สาร Y เนี่ยสามารถจะถูกดูดซับได้ด้วยซิลิก้าเจลและให้มวลของซิลิก้าเจลและก่อนและหลังดูดซับมาเป็นเท่านี้เท่านี้สาร A คือข้อไหนเราต้องรู้ว่าสาร X ที่ทำยากับน้ำปูนใสแล้วเกิดตะกอนนั่นคือคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองเพราะคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ทำยากับน้ำปูนใสหรือแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยได้ตะกอนที่เรียกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตบวกกับน้ำส่วนสาร Y ที่สามารถถูกดูดซับด้วยซิลิก้าเจลซิลิก้าเจลเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำเพราะนั้นสาร Y ของเราเนี่ยก็คือน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็อ๋อ ได้แล้วว่าสาร A เนี่ย X คือคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ Y คือน้ำแต่นี้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยทำปฏิกิริยาได้เป็นแคลเซียมคาร์บอเนต คาร์บอนในแคลเซียม คือแคลเซียมเนี่ยคาร์บอเนตมาจากแคลเซียมไฮดรอกไซด์แคลเซียมในแคลเซียมคาร์บอเนตมาจากแคลเซียมในแคลเซียมไฮดรอกไซด์แต่ตัว C ในคาร์บอเนต C ในแคลเซียมคาร์บอเนตเนี้ยมาจากคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้นเห็นปะ C ในแคลเซียมคาร์บอเนตมาจาก C ในคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้นซึ่ง C ในคาร์บอนไดออกไซด์เท่านั้นในในคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเกิดจาก สาร A เท่านั้นถูกปะเพราะสาร A เรามี ซี เอช โอ เพราะนั้นจะได้ว่าถ้าเรารู้ว่าคาร์บอนในแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมีเท่าไหร่เราก็จะรู้ว่าอ๋อคาร์บอนในสาร A ของเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่เพราะคาร์บอนเนี่ยมันไม่ได้มาจากไหนเลยมันมาจากสาร A เท่านั้นเหมือนกันน้ำเนี่ย H เนี่ย น้ำที่น้ำในซิลิก้าเจลที่ถูกดูดซับไว้เนี่ย มันก็ไม่ได้มาจากไหนเลยมันมาจากไฮโดรเจนเนี่ยถ้าเรารู้ว่าไฮโดรเจนในน้ำมีกี่กรัมเราก็จะรู้ว่ามีไฮโดรเจนในสาร A อยู่กี่กรัมแต่ออกซิเจนเนี่ยเราจะหาจากคาร์บอนไดออกไซด์จากน้ำเนี่ยไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะออกซิเจนเนี่ยมันเกิดจาก อ่า O อะตอมของออกซิเจนเนี่ยใน C ในคาร์บอนไดออกไซด์กับในน้ำเนี่ยมันมาจากอะตอมของออกซิเจนในออกซิเจนที่เผาไหม้ด้วยมันไม่ได้มาจากสาร A อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราจะคิดออกซิเจนเนี่ยจากคาร์บอนไดออกไซด์และจากน้ำเนี่ยไม่ได้อ่าทีนี้เราก็คิดออกมาก็คือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเรามีอยู่แปดสิบกรัมเราก็ต้องหามวลมวลมวลโมเลกุลของแคลเซียมก่อนถูกปะว่ามีกี่มวลโมเลกุล เพราะเรารู้ว่าหนึ่งโมลโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตมีอยู่หนึ่งโมลของคาร์บอนอะตอม ทีนี้เราก็หาก็คือแปลงจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ต้องหารด้วยจากน้ำหนักเป็นโมลต้องหารด้วยน้ำหนักจริงหารด้วยมวลโมเลกุล ซึ่งเราคิดมวลโมเลกุลของแคลเซียมคาร์บอเนตได้ร้อยก็ไปหาได้ ศูนย์จุดแปด โมล แสดงว่าสารนี้มีอยู่ ศูนย์จุดแปด โมล ซึ่งสารนี้ ศูนย์จุดแปด โมลก็ต้องมีคาร์บอน ศูนย์จุดแปด โมลเท่ากันถูกไหม ศูนย์จุดแปด โมลอยากหาเป็นกรัม จากโมลเป็นน้ำหนักต้องคูณด้วยมวลอะตอมถูกไหมจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อย เพราะนั้นต้องคูณด้วย สิบสอง ก็คือคาร์บอนหนึ่งตัวหนัก สิบสอง ได้เป็น เก้าจุดหก กรัม น้ำก็คิดเหมือนกัน น้ำเนี่ยเราต้องก่อนรู้ก่อนว่า อ๋อ ก่อนดูดซับเป็น ห้าสิบ หลังดูดซับเป็น หกสิบแปด แสดงว่ามวลอ่ามวลของน้ำที่ถูกดูดซับเนี่ยเท่ากับ สิบแปด กรัม ทีนี้เราต้องหามวลของน้ำ เรารู้ว่า หนึ่ง โมลของน้ำมี สอง โมลไฮโดรเจน อะตอม เพราะฉะนั้น หนึ่ง โมลของน้ำอยากแปลงจากโมล โมลเป็นจากน้ำหนักเป็นโมลถูกปะต้องหารด้วยมวลโมเลกุล ก็หารก็คิดมาได้มวลโมเลกุล สิบแปด หารมาเท่ากับ หนึ่ง โมลของน้ำ ซึ่ง หนึ่ง โมลของน้ำมี สอง โมลไฮโดรเจนนั่นเอง อยากรู้เป็นกรัมก็แปลงจากโมลเป็นน้ำหนักก็คือต้องคูณด้วยมวลอะตอม ซึ่งไฮโดรเจนหนึ่งตัวหนักหนึ่งก็คูณหนึ่งแสดงว่าได้ไฮโดรเจนเนี่ยหนักสองกรัมแสดงว่าไฮโดรเจนในน้ำหนักสองกรัมก็แสดงว่าไอ้สองกรัมไฮโดรเจนเนี้ยก็ต้องมาจากสาร A สองกรัม เพราะนั้นเรามีได้สาร C เก้าจุดหก ได้ได้คาร์บอน เก้าจุดหก ได้ไฮโดรเจนสองกรัม และเราจะไม่รู้ออกซิเจนเลยเหรอ อ่าเพราะสารนี้มีอยู่สามธาตุเท่านั้นมีคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน เรารู้ว่าสาร A สิบแปด กรัม มีคาร์บอนไปแล้ว เก้าจุดหก มีไฮโดรเจนไปแล้วสอง ก็มีไป สิบเอ็ดจุดหก เหลือออกซิเจน หกจุดสี่ ถูกปะนี้จะคิดสูตร empiric สูตรอย่างง่ายยังไง พี่ก็บอกแล้วให้หามวลอะตอมเทียบกันโดยน้ำหนักจริง ส่วนด้วยมวลอะตอมถูกไหมอย่างที่บอกแปลจากน้ำหนักเป็นโมล ก็ต้องเอาน้ำหนักจริงหารด้วยมวลมวลอะตอม และมีหลักที่ว่าตัวเลขควรจะมีจุดทศนิยมมากกว่าสองมากกว่าสองตำแหน่งขึ้นไปในกรณีที่หารไม่ลงตัว แล้วก็อัตราเลข ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด เนี่ยห้ามปัดนะห้ามปัด ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยปัดลงได้แต่ ศูนย์จุดเก้า เนี่ยปัดขึ้นได้นะแต่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด ห้ามปัด เอาตัวเลขน้อยที่สุดเนี่ยหารตลอด แล้วก็ให้เอาเลขจำนวนถ้าสมมติหารแล้วยังไม่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยให้เอาเลขที่มีจำนวนเต็มคูณจนกระทั่งปัดได้ ตัวอย่างเช่นคาร์บอน สี่สิบสาร X ประกอบด้วยคาร์บอนร้อยละสี่สิบ โดยมวลไฮโดรเจน หกจุดหกเจ็ด และ O เพราะนั้นเรารู้ C สี่สิบ H หกสิบเจ็ด เราก็หา O ได้โดยเอาร้อยไปลบถูกไหมได้ ห้าสิบสามจุดสามสาม แล้วก็ตั้งอ๋อ C ต่อ H ต่อ O เนี่ยก็ ตั้งน้ำหนักจริงตั้งหารด้วยมวลอะตอมได้เป็น สามจุดสามสาม ต่อ หกจุดหกเจ็ด ต่อ สามจุดสามสาม เอา สามจุดสามสาม หารตลอด เพราะเป็นตัวเลขน้อยที่สุด ได้เป็น หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง เพราะนั้นสูตรอย่างง่ายเนี่ยเป็น ซี เอช สอง โอ แต่ถ้าเขาถามสูตรโมเลกุล เพราะฉะนั้นเราต้องให้มวลโมเลกุลมา สมมติเขาให้มวลโมเลกุลมา หกสิบ แต่ไอ้ ซี เอช สอง โอ เนี่ยเราคิดแล้วได้ สามสิบ แสดงว่ามันต้องเป็นกี่เท่า ก็ต้องเป็น สอง เท่า เพราะฉะนั้นสูตรที่แท้จริงต้องเป็น ซี สอง เอช สี่ โอ สอง อย่างเงี้ยจะหาสูตรโมเลกุลได้จะต้องรู้มวลโมเลกุล เพราะฉะนั้นสารเรารู้แล้วว่าคาร์บอนของเราเนี่ยได้ เก้าจุดหก ที่เราหามา ได้ เก้าจุดหก มีนะไอไฮโดรเจนได้สองกรัม O ได้ หกจุดสี่ กรัม ก็หารด้วยมวลอะตอมเพื่อทำเป็นโมลอะตอม อ่าทีนี้หารด้วย สิบสองหารด้วยหนึ่ง หกสิบหก เลขลงตัวมากได้ ศูนย์จุดแปด โมลอะตอมต่อสองโมลอะตอมต่อ ศูนย์จุดสี่ โมลอะตอม เอาเลขที่น้อยสุดหารคือ ศูนย์จุดสี่ หารได้เป็น สองต่อห้าต่อหนึ่ง เพราะนั้นสูตรอย่างง่ายคือเป็น สอง ซี สอง เอช ห้า โอ และพี่บอกว่าจะรู้สูตรโมเลกุลต้องรู้มวลโมเลกุลถูกไหม แต่ข้อนี้ไม่บอกก็ได้เพราะว่าอะไร เพราะเขาบังคับว่าทุกข้อเนี่ย O เป็นสอง เพราะนั้นถ้าสูตรอย่างง่ายเรา O เป็นหนึ่งก็ต้องคูณสองเท่าเข้าไปเพื่อให้ O เป็นสอง ก็ได้เป็น ซี สี่ เอช สิบ โอ สอง ถูกไหมอ่าคำตอบที่ถูกต้องที่คือข้อสองนั่นเอง โอเคนะครับ